พี่ครับพี่ครับ คัน Bison S สี่ เจ็ดฟุต spinning weight สิบสอง ยี่สิบห้า มาเพิ่มหรือยังครับ มาเพิ่มได้อีกแค่สิบคันนะคะ ราคาโปรเดิมนะคะ คัน spin ไบสัน S สี่ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แบงค์ซูเปอร์เอ็กคอร์ด weight โหดๆแต่เด้งดึงดัง โหดแค่ไหน มางัดกัน ของงัดโหดเลยนะคะพี่ อือหือ มันต้องขนาดนี้ไหมจ๊ะ จัดด่วนๆนะคะ คันโปรเดิมนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ บวกค่าท่อ พี วี ซี ครั้งละ สองร้อย บาทนะคะ โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะจ๊ะ อ้าว ลืมไป คันเจ็ดฟุต ค่าท่อ พี วี ซี สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ขอโทษทีลูกค้านะคะ จำราคาผิดนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บวก สองร้อยห้าสิบ นะคะ อ่า เด้งดึงดังอีกรอบสักทีแล้วกัน ชอบเรื่องด้านท้ายพินบอลลิ่งของเขามากนะคะ เป็นเอกลักษณ์เนาะ สีดำทอง มาจบกันที่ตรงนี้แหละ เอาไปเลยจะชะโดจะช่อนจะอะไรเล่นได้หมดจ้า